สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ แจ้งอย่าใช้ผิด แจ้งเงิน2ยอดภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเดียวสำหรับบัตรคนจน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับผู้ที่ได้รับเงินผ่านบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะมีเงินผ่านบัตร2ยอดด้วยกัน อย่าใช้ผิด แจ้งเงื่อนไข การใช้เงินภายในบัตรเดียว สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ และในการจัดทำคลิปในครั้งต่อไป กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มาตรการเราชนะได้เริ่มทยอยโอนเงินเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ โดยไม่ต้องลงทะเบียน ทำให้ร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการมีการใช้จ่ายจากประชาชนอย่างคึกคัก ซึ่งนอกจากนี้ จะได้รับเงินจากเราชนะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังได้รับเงินประจำพร้อมเงินอีก500 บาทเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม 2564 ที่ทางรัฐบาล มอบให้เป็นกรณีพิเศษ ในช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาด อธิบายการใช้สิทธิ์และวงเงินภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและเราชนะ เพื่อมาทำความเข้าใจก่อนใช้สิทธิ์ดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะมีสิทธิ์ใช้เงิน2ส่วนอยู่ภายในบัตรเดียวกัน ซึ่งแบ่งเป็น เงินจากมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่ได้รับการโอนเงินประจำทุกๆเดือน เงินจากมาตรการเราชนะ ที่ได้รับการโอนเงินทุกวันศุกร์เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์จนถึงวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 สำหรับเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เงื่อนไขการใช้จ่ายยังคงเดิม คือเมื่อได้รับยอดเงินเข้าภายในบัตร เป็นประจำทุกเดือนจะต้องใช้เงินให้หมดภายใน1เดือนหลังจากได้รับการโอนเงิน หากใช้ยอดเงินประจำเดือนนั้นไม่หมด จะไม่สามารถนำไปรวมกับเดือนต่อไปได้ ส่วนเงินจากโครงการเราชนะ ที่จะได้รับการโอนเงินเข้าภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เป็นประจำทุกๆวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ จนถึงวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 หากใช้เงินไม่หมด สามารถสะสมและนำไปใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 สรุปกันเลยนะครับ ต่างกันนะครับสำหรับเงินจากบัตรคนจนที่ได้รับทุกๆเดือน ที่ไม่ใช้เงินเราชนะจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นกันนะครับ ไม่มีการสะสมยอดเงิน เช่นเดียวกันกับที่ได้รับเงินจากเราชนะกันนะครับ แยกให้ออกกันนะครับ ซึ่งเงินที่ได้รับจากเราชนะทุกวันศุกร์จำนวนเงิน 675 บาทถึง 700 บาท สามารถสะสมได้ และต้องใช้จ่ายถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เท่านั้น ทางที่ดีนะครับ แนะนำเลยนะครับ หากได้รับเงินควรจะรีบใช้จ่าย เพื่อให้ตรงวัตถุประสงค์ ตรงประเด็นที่ทางรัฐบาล ให้กระตุ้นเศรษฐกิจกันนะครับ ใช้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวสารที่อัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนกันเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างได้เลย หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ